เขตพูดตรงกันว่าโคราชเพื่อไทยสองใบย,ยกจังหวัดแน่นอนพี่น้องครับคราวที่แล้วเราได้มาสิบสอเขตการเมืองเลือกตั้งรอบนี้เป็นประวัติศาสตร์ของเมืองโคราชที่หนึ่งเลขาธิการพักเพื่อไทยประเสริฐจันทรารวงทองอยู่ที่นี่สอง อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวสุดาวันหวังสุภกิจโกศลอยู่ที่นี่ 3. ทีมงานพักชาติพัฒนาเดิมทั้งพี่เทวันและคณะอยู่ที่นี่สามพลังสามประสานเที่ยวนี้โคราชเป็นหนึ่งเดียวเพื่อไทย16เขตเลือกตั้ง ผมมากันตั้งแต่เช้านี่ก็นั่งรถเดินทางไปหลายเขตโชคดีที่ไม่ผ่านถนนพระรามสองครับช่วยได้หน่อยมาถึงตรงนี้เมื่อสักครู่เดินมาเนี่ดีใจเพราะหลายคนจำได้หลายคนบอกว่าเป็นพี่น้องเสือ้อแดงเคยสู้กันมานานหลายคนบอกว่านัทวุฒิช่วงนี้ดูดีราศีจับผมก็บอกว่าดีแล้วเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยตำรวจจับบ่อย ราศีจับบ้างก็ดูดีมาวันนี้เป็นผู้ช่วยหาเสียงพักเพื่อไทยเป็นอย่างอื่นไม่ได้ครับเพราะว่าเขาเอาไปขังเป็นได้แต่ผู้ช่วยหาเสียงที่จริงมีผู้ช่วยหาเสียงจะมาอีกคนหนึ่งแต่ว่ามาไม่ได้จริงๆชื่อทักษิณชิน,นวัตรครับวันนี้ไม่ได้มาคนโคราชยังจำทักษิณได้ไหมจำได้ใช่ไหม คิดถึงทักษิณไหมภายในสามเดือนแรกจะเกิดอะไรขึ้นบ้างภายในร้อยวันแรกจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวรอฟังแต่เนื่องจากว่าผมเดินสายปราศัยมาหลายวันอยู่แต่ข้างนอกไม่ได้เข้ากรุงเทพพรุ่งนี้ก็ยังไม่ได้กลับมีพักพวกเพื่อนฝูงในฝ่ายการเมืองพักต่างๆฝากความคิดถึงมาถึงผมหลายคนเช่น นายอนุทินชาญวิรกูลนายกรัฐมนตรีเช่นพักพวกเพื่อนฝูงจากพักประชาชนดังนั้นผมก็คิดว่าจะขอเวลาตรงนี้แหละครับได้สนทนากันเสียสักคราวหนึ่งให้เข้าใจตรงกันพี่น้องครับการเมืองเนี่ยต้องทำให้สนุก เรื่องบ้านเมืองทำให้จริงจังได้แต่เรื่องการเมืองอย่าไปเคร่งอย่าไปเครียดสนุกสนานกับมันทำให้มีสีสันถ้าคนทำการเมืองแล้วโกรธกันป่านนี้กัดหูกันไปหมดแล้วล่ะแต่ว่าคนทำการเมืองเนี่ยเขารู้ว่าเล่นกันในสนามกว็ว่ากันตามกติกาจะต้องออกอาวุธตีศอกโยนเข่ากันบ้างก็เอากันให้เต็มที่สุดท้าย ประชาชนจะเป็นคนตัดสินเมื่อวานนี้เห็นข่าวในทีวีนายกอนุทินทักทายผมมานายกอนุทินบอกว่านัทวุฒิปราศัยเนี่ยไม่เห็นพูดนโยบายเลยบนเวทีมีแต่นโยบายโดยดรยศชนันนหรือคนอื่นๆอันนี้จริงพักเพื่อไทยเราแบ่งงานกันทำ ลองฟังดูครับเวทีปราศัยของพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันเต็มไปด้วยนโยบายเพียงแต่ว่ายศชน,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 นันเป็นคนพูดคนอื่นๆเป็นคนพูดแต่นัทวุฒิมีหน้าที่เก็บประเด็นทางด้านการเมืองเก็บประเด็นเรื่องความเคลื่อนไหวของวิถีทางประชาธิปไตยถ้าเปรียบเป็นทีมฟุตบอลทีมเพื่อไทยวันนี้ ด็อกเตอร์ยศชนนเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าคอยทำประตูส่วนนัทวุฒิเนี่ยทำหน้าที่มิดฟิลตัวรับคอยดูจังหวะเกมทำกันมาแบบนี้พี่น้องที่เคารพทีนี้เรื่องก็มีอยู่ว่าการหาเสียงเที่ยวเนียพักการเมืองไหนกันแน่ที่พูดนโยบายมากที่สุดชัดที่สุดผมกล้าย,ยืนยันว่า ฤดูการหาเสียงเที่ยวเนี้ยพักเพื่อไทยพูดนโยบายชัดเจนที่สุดพูดทุกเวทีและผมกล้าเชื่อด้วยว่าประชาชนทั้งประเทศจำนโยบายพักเพื่อไทยได้มากกว่าพักอื่นๆก็แล้วกันรู้จักหวยกษียีนไหมครับเอาเราทดสอบกันหน่อยหวยกษียีออกเดือนละกี่งวดรางวัลที่หนึ่งเท่าไหร่กี่รางวัล นี่รู้ไหมรู้ทั้งหมดพี่น้องที่เคารพครับรู้จักยิ่งกว่าพลัดไหมครับรัฐบาลจ่ายเจ็ดประชาชนจ่ายสารู้จัก30บาทรักษาทุกโรคไหมครับ30บาท AI เคยได้ยินไหมครับประชาชนจําได้แบบนี้เพื่อไทยไม่ต่ำกว่าร้อยหที่นั่งแน่นอนพี่น้องที่เคารพครับ เคยได้ยินรถรถไฟฟ้า20บาตทตลอดสายไหมพี่น้องที่เคารพครับเคยได้ยินนโยบายบ้านเพื่อคนไทยไหมโอ้โหจำได้แบบนี้ร้อยเจสิบที่นั่งแล้วครับมันขึ้นเรื่อยตามประชาชนจำได้อันนี้ผมยกตัวอย่างให้เห็นว่าเวทีการเมืองพักเพื่อไทยมีนโยบาย มากกว่าหลายพักแล้วพูดชัดทุกทีทุกทีทกท่ทุกเวทีไปเพียงแต่ว่าในบางสถานการณ์เมื่อคืนเนี่ยผมฟังท่านนายกอนุทินพูดเนี่ยผมคันหัวใจครับนายกอนุทินประกาศว่าถ้าผมเป็นนายกครบสี่ปีพี่น้องจะไม่มีที่เก็บเงินผมตกใจนะครับนายกประกาศแบบนั้นเพราะ ถ้าคุณอนุทินเป็นนายกครบสี่ปีพี่น้องจะไม่มีที่เก็บเงินผมสงสัยว่าเป็นพี่น้องนามสกุลอะไรครับพี่น้องที่จะไม่มีที่เก็บเงินถ้าท่านนายกอนุทินอยู่สี่ปีอยู่จังหวัดไหนครับพี่น้องที่จะไม่มีที่เก็บเงินถ้าท่านอนุทินเป็นนายกครบสี่ปีอยู่แถวอีสานใต้หรือเปล่าครับ พี่น้องที่เคารพครับประทานโทษนะครับด้วยความเคารพใครจะเป็นนายกใครจะเป็นฝ่ายบริหารประชาชนตัดสินใจก็ตามนั้นแต่ขอความกรุณาเข้ามาแล้วเนี่ยทำเนียบเนี่ยขอให้เป็นทำเนียบรัฐบาลน,นะครับอย่าให้เป็นทำเนียบรับประธานาถ้าท่านอนุทินเป็นนายกท่านบอกว่าพี่น้องพอครบสี่ปี จะบอกว่าพอแล้วพอแล้วรวยพอแล้วตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยเห็นนะครับใครเป็นนายกสี่ปีประชาชนบอกพอแล้วพอแล้วรวยพอแล้วแต่ผมเคยเห็นนะคนถูกหวยสีส้มมาเป็นนายกสองเดือนเนี่ยพักพวกเรอเป็นงบโมโตจีพีสี่พันล้านครับอันนี้ผมเคยเห็นนะผมเคยเห็น ว่าคนเป็นนายกสองเดือนเนี่ยคดีหัวสวเงียบหายไปเลยนี่ผมเคยเห็นนะผมเคยเห็นว่าคนเป็นนายกสองเดือนเนี่ยเรื่องเขากระโดงก็หายไปเลยนี่ผมเคยเห็นแต่ไม่รู้หายไปได้ยังไงผมไม่ทราบคดีหัวสวปรากฏว่าผมไปหาเจอครับเมื่อวานเลยปลาใสบอกประชาชนที่ชัยภูมิบอกว่า เมื่อวันที่16มกราที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าอายการคดีพิเศษทำหนังสือถึง DSI ตีสำนวนคดีหัวสวคืนเพราะตอน DSI ในยุครัฐบาลเพื่อไทยทำทีแรกมีผู้ต้องหาหรือผู้ถูกกล่าวหาผู้ใดมัันถูกผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยพันสองร้อยคนพันสองร้อยคนเนี่ย มีนักการเมืองใหญ่มีพักการเมืองในใหญ่อยู่ในนั้นหลายคนครับขบวนการหัวสวแต่พอถูกเปลี่ยนรัฐบาลจากเพื่อไทยเป็นรัฐบาลปัจจุบันสำนวนที่ออกจากดีเไอไปถึงอายการเดิมมีผู้ถูกจาวหาพันสองแต่ออกจากดีเอไอไปถึงอายการมีจํานวนทั้งหมดทั้งสิ้นถึง8คนท้วนครับ 8คนทวนจากพันสองเหลือ8ครับอายการเห็นนี่ท่านคงงงอีหยังวะไปใส่ะก็เลยตีกลับมาลงวันที่16มกราผมถามตั้งแต่เมื่อวานเงียบมิดอิ่มซิมไม่มีใครในรัฐบาลตอบเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นพี่น้องครับ อายการเขาบอกว่าสำนวนแบบนี้เขาไม่พิจารณาเป็นไปได้ยังไงจากพันสองเหลือ8คนและข้อกล่าวหาอังยี่ซองโจรหัวสวไม่มีส่งไปแต่เรื่องฟอกเงินซึ่งเรื่องฟอกเงินมันต้องมีความผิดมูลฐานไม่งั้นมันไม่สามารถดำเนินคดีได้ไอ้นี่แหละครับมันเกิดขึ้นในห่วงสองเดือนนี้ บ้านเมืองมันจะปล่อยแบบนี้ไม่ได้ผมเลยบอกท่านนายกอนุทินว่าผมกับท่านเนี่ยรักกันไม่นนี่ผมกับนายกอนุทินนี่ส่วนตัวรักกันนะครับเจอกันนี่ก็ต้องเดินเข้าไปจับมือจับไม้ทักทายกันไม่เชื่อนี่ท่านดูผมอยู่แล้วท่านเป็นแฟนครับจะเอรักกันครับผมบอกแล้วว่าการเมืองเนี่ยสู้กันก็สู้กันให้สุดแต่ในกติกา แล้วเสร็จแล้วประชาชนตัดสินอย่างไรก็จบตามนั้นก็ว่ากันไปครับแต่ผมมีคำถามหลายคนก็ถามผมว่านัทวุฒิไปยุ่งกับรัฐบาลเขาทำไมไม่ยุ่งไม่ได้เพราะพรรคอื่นไม่ถามครับผมเลยต้องถามเพราะเรื่องบ้านเรื่องเมืองมันปล่อยลอยตามเลยไม่ได้พักสีส้มทีแรกผมนึกว่าจะออกมาลุยด้วยนะครับผมเปิดเรื่องหัวสวออก็เงียบจนวันนี้เหมือนกัน แปลกดีครับผมมาโคราชเนี่ยปรากฏว่านั่งรถตระเวนปราสัยอยู่ห mm hmm. <5 S 2> เขตห้าเวทครับแต่สมัยนี้เนี่ยไม่ลงเองครับแต่ลงไม่ได้เพราะมีคดีครับทีนี้เวลาลงก็เลยสลับฟันปลากันสามพักลูกชายคนหนึ่งลงพักภูมิใจไทย หลานคนหนึ่งลงพักล้าธรรมลูกชายอีกคนที่เป็นอดีตรัฐมนตรีรัฐบาลประยุทธ์ลงพักประชาชนนี่เป็นการเดินทางการเมืองที่น่าสนใจมากอาจจะเป็นการประกันความเสี่ยงสามคนลงสามพักเลยในจังหวัดเดียวกันที่สำคัญก็คือพักประชาชนเอาด้วยครับรับอดีตรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์มาลงไว้คนหนึ่งในว่าจะช่วยเป็นหลักประกัน ให้ทางพี่วิรัตหรือ,อยังไงผมก็ไม่ทราบแต่การเมืองแบบเนี้ยผมไม่เข้าใจผมก็เลยต้องพูดถึงหน่อยพี่น้องครับอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะต้องพูดกันก็คือว่าถ้าพี่น้องตามข่าวการเมืองเนี่ยผมปราศัยที่ลานพักพระกรผมก็ตั้งคำถามผมตั้งคำถามง่าย,ายๆซื่อๆเลยครับ ไม่ได้ล่วงล้ำกำเกินอะไรแต่เนื่องจากว่าพรรคเพื่อไทยโดนเขาอัดมาว่าทำไมไม่ยอมทํากฎหมายนิรโทษกรรมรวมมาตรา1นึให้น้องๆเยาวชนผมได้เล่าไปแล้วว่าเราพยายามแบบไหนและทําอย่างไรขออนุญาตไม่เล่าซ้ำแต่ปรากฏว่าคำถามที่ผมถามจากบนเวทีนั้นจนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีคำตอบผมจึงถามอีกทีว่า ถ้าพักประชาชนตั้งคำถามแบบนั้นกับพักเพื่อไทยเหตุใดตอนที่ไปเจรจาทำแกรนคอมพ r o มซ์จะยกคุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีจึงไม่ต่อรองไม่ร้องขอไม่เจรจาให้พักภูมิใจไทยไปดำเนินการเรื่องนี้ให้สำเร็จเพราะคุณธนาธรบอกเองว่านั่นเป็นช่วงเวลาที่อำนาจต่อรองสูงสุด ถ้านั่นอำนาจต่อรองสูงสุดเรื่องที่ควรเจรจาที่สุดเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องนี้หรือไม่ปรากฏว่าไม่มีคำตอบมิดอิ่มซิมจนปัจจุบันผมก็เลยตั้งคำถามต่อเนื่องจากว่าสภาชุดที่แล้วเนี่ยเขาทำพรบนิรโทษกรรมหรือสร้างเสริมสังคมสันติสุขผ่านวาระสามสอสอไปแล้วอยู่ในชั้นสว โดยขั้นตอนตามกฎหมายเนี่ยถ้ามีรัฐบาลใหม่คอรมอชุดใหม่จะต้องมีมติภายในสองเดือนว่าจะเดินต่อหรือไม่ถ้าไม่เดินต่อกฎหมายนั้นก็ตกไปถ้าเดินต่อกฎหมายนั้นก็ไปต่อได้ผมจึงตั้งคำถามว่ารัฐบาลชุดต่อไปจะเอายังไงกับกฎหมายนี้ของพรรคเพื่อไทยผมคุยกันแล้ว คอรมอรเขาจะเดินต่อก็เลยตั้งคำถามวางเอาไว้ว่าคอรมอรชุดต่อไปถ้าพักประชาชนเป็นแกนนำตั้งรัฐบาลจะเอาอยัางไงก็เท่านั้นแหละครับไม่มีปัญหาอะไรเพิ่มส่วนที่ดรปิยบุตรบอกว่าผมเนี่ยพูดเหมือนใส่เสื้อสีเหลืองไม่ครับผมใส่เสื้อสีแดงไม่ได้ตาบอดสี แล้วก็ไม่เคยมีอะไรที่จะไปเดินในแนวทางแบบนั้นแต่ว่าการตั้งรัฐบาลอย่างนี้ครับรัฐบาล MoA เนี่ยไอเนี่ยผมสงสัยว่าใส่เสื้อสีอะไรเพราะว่านี่คือการตั้งรัฐบาลที่ทำให้พี่น้องที่เคยใส่เสื้อสีเหลืองคราวก่อนมีความสุขที่สุดเกินที่จะหาสุขแบบนี้ได้อีกแล้วก็เลยตั้งคำถามเอาไว้เอาแล้วครับพี่น้อง เล่าความพอเป็นประเด็นเพื่อให้พักเพื่อไทยไม่ได้ถูกมองและเข้าใจผิดในสถานการณ์เลือกตั้งแบบนี้เพราะเรื่องอย่างนี้เนี่ยไม่อธิบายเลยก็ไม่ได้นะครับคนเข้าใจผิดและไปกันใหญ่นี่ผมเล่าให้ฟังเลือกตั้งคราวที่แล้วปี66รุ่งขึ้นจากวันลงคะแนนเอาแล้วครับพักเพื่อไทยนะได้ที่สอง โทรศัพท์สายแรกที่ผมได้รับในวันรุ่งขึ้นหลังจากเลือกตั้งครั้งที่แล้วคนโทรมาชื่อปียบุตรนี่แหละครับแกโทรมาแล้วแกบอกผมว่าพี่เต้นผมขอโทษครับผมถามว่าขอโทษเรื่องอะไรครับแกบอกว่าก็ในสนามเลือกตั้งผมซัดพวกพี่หนักก็ต้องขอโทษด้วยผมบอกก็ไม่เป็นไรครับมันจบไปแล้วซึ่งสําหรับผมมันจบจริงๆนะครับมันจบตั้งแต่เห็นผลเลือกตั้งจบก็คือจบ ผมไม่เคยไปต่อแย่ต่อความยาวสาวความยืดแกอธิบายเพิ่มว่าก็พวกพี่ประกาศแลนสไลด์พอพวกพี่ประกาศแลนสไลด์เนี่ยผมก็เห็นว่าถ้าไม่อัดพี่เนี่ยพวกผมก็แย่ก็เลยต้องซัดพี่มาก็เข้าใจครับไม่ได้มีปัญหาแต่คราวนี้ผมไม่เอาอย่างงันแล้วครับคราวนี้้าซัดมาก็ต้องอธิบายถ้าซัดมาก็ต้องทำความเข้าใจจึงจำเป็น ต้องพูดเสวทีนี้พี่น้องที่คารบครับกลับมาที่นครราชสีมาเนี่ยคราวนี้พักเพื่อไทยถ้ามาเป็นรัฐบาลนโยบายที่ขั่งค้างอยู่เดินหน้าเสร็จแน่นอนบ้านเพื่อคนไทยจะเดินหน้าต่อแน่นอนจ่ายสี่พันไม่ต้องดาวเข้าอยู่ได้ทันทีเอาหรือไม่เอา ่าไฟฟ้าราคาไม่เกิน3บาท70สตังค์แน่นอนคนละครึ่งผมบอกแล้วรัฐจ่ายเจสประชาชนจ่ายแค่30ถามพี่น้องตรงนี้ใครเป็นอสอมอยกมือใครเป็นอสอสอยกมือใครเป็นชรบอยกมือบางคนไม่ยกเลยบางคนยกเป็น3อย่างเลย ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงเอ้า3สอาสาสมัครนี้ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลค่าตอบแทนสวัสดิการเหมือนเดิมท่านได้ไปและจะได้เพิ่มอสอมอสอสอชรบมีหลักประกันเพิ่มถ้าเสียชีวิตเอาไปเลยหนึ่งล้านบาทเอาหรือไม่เอาแต่อย่าเพิ่งไปเอาเพราะนโยบายเนี่ย ค่อยเอาตอนโค้งสุดท้ายของชีวิตเขาไม่ให้ตอนนี้พี่น้องที่เคารพครับถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลรถไฟฟ้า20บาทตลอดสายเดินภายใน3มเดือนแรกแน่นอนรถไฟความเร็วรถไฟฟ้า20บาทไม่ได้ผ่านตรงนี้นะครับมันวิ่งในกรุงเทพอะบางคนดีใจเพลินลืมครับหันไปถามเพื่อนว่ามันผ่านแถวไหนวะ พี่น้องครับรถไฟความเร็วสูงที่จะทำจะทำแต่คาไว้แผนก็คือจากกรุงเทพออกมาผ่านโคราชยาวไปถึงหนองคายต่อกับลาวยาวไปถึงจีนถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเดินหน้าแน่นอนถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเกษตรกร,ะกรจะไม่ขาดทุนอีกต่อไปประกันกำไรสินค้ากเกษตร30ซไม่มีขาดทุน พี่น้องทีง่เคารพการเลือกตั้งวันที่8กุมภาพันธ์นี้มันจริงสำคัญเพราะมันเป็นหมุดหมายว่าประเทศนี้จะเดินไปในทิศทางไหนถ้าเดินไปในทิศทางเดิมผมไม่แน่ใจนะครับว่าครบ4ปีเกิดว่าคุณอนุทินเป็นนายกนี่พี่น้องคู่ไหนที่จะไม่มีที่เก็บเงินแต่ถ้าเดินไปกับพรรคเพื่อไทย พี่น้องประชาชนทุกคนนี่แหละครับจะได้ทุกนโยบายที่ประกาศเอาไว้ขอฟังเสียงหน่อยใครตัดสินใจเด็ดขาดเลือกเพื่อไทยทั้งสองใบขอเสียงดังๆดังๆอีลีปะอีลีปะพี่น้องที่รพครับอย่านึกว่ามืดนะครับผมจำหน้าได้ทุกคนนะครับอีลีอีลีไว้กับผมเนี่ยผมจำได้ ข้างหน้านี้แน่นอนแล้วครับกาแน่นอนฮะแต่อย่าเพิ่งไปกาวันนี้เดี๋ยวฟาวนะครับไปกาวันที่แกุมภานันอนพี่น้องครับนโยบายของพักมันออกมาหลายอันเหลือเกินแผ่นป้ายเยอะแยะ,ยะ,ยะริมถน,นนบนเสาไฟฟ้าพี่น้องประชาชนก็สงสัยว่าแล้วอะไรจะมาก่อนอะไรจะมาทีหลังเดี๋ยวพักเพื่อไทยมาอาจารย์เชนมา จะบอกครับว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าเราจะทำอะไรและยืนยันว่าทุกนโยบายทำได้แน่นอนเนื่องจากนี่คือพักการเมืองเดียวที่เดินหน้าด้วยนโยบายมาตลอดและนี่คือพักการเมืองเดียวที่ประกาศนโยบายและนำการเมืองไทยแข่งขันกันด้วยนโยบายตั้งแต่ปี2544 ก่อนหน้านั้นเนี่ยพักไหนมาเป็นรัฐบาลพี่น้องครับป้ายข้อความที่หาเสียงที่ท่านเห็นเนี่ยมันมีความหมายแค่ถึงวันเลือกตั้งพอจบวันเลือกตั้งใครตั้งรัฐบาลเสร็จก็จบกันป้ายหาเสียงก็กลายเป็นเพิงส้มตำก็กลายเป็นผนังเถียงนาจบตรงนั้นกันแต่พอไทยรักไทยมาเนี่ยหาเสียงเสร็จตั้งรัฐบาลเสร็จ ไอ้ป้ายหาเสียงนี่มันมีชีวิตครับมันถูกดึงมาทำถูกดึงมาใช้พักการเมืองนี้แหละครับทำให้ประชาธิปไตยกินได้พักการเมืองนี้ยทำให้ประชาธิปไตยมันมีความหมายกับคนยากคนจนมีความหมายกับประชาชนว่าเลือกแล้วนโยบายที่ท่านเลือกเกิดขึ้นกับชีวิตของท่านจริงๆแน่นอนครับ วันนี้เพื่อไทยลงสนามในสภาพเลือดท่วมตัวเหมือนกันโดนปลดนายกมาปีละคนโดนผลักจากรัฐบาลมาเป็นฝ่ายค้านแม้แต่คนก่อตั้งพรรคก็ยังถูกขังแต่เราไม่เคยท้อและไม่เคยยอมแพ้พรรคการเมืองที่มีเวลา20ปีแล้วโดนแบบที่เพื่อไทยโดน ถ้าเป็นพรรคอื่นเจงไปแล้วครับแต่พรรคนี้ไม่เจงเหตุที่ไม่เจงเพราะยืนหยัดอยู่ด้วยนโยบายยืนหยัดอยู่ด้วยสิ่งที่พี่น้องจำได้ว่าพรรคนี้ทำงานให้และพี่น้องครับนาทีนี้ถึงววระถึงเวลาครับที่พี่น้องจะได้พบกับว่าที่นายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ว่าที่นายกคนต่อไปพี่น้องหลายพื้นที่บอกว่าเห็นแต่ในทีวีไม่มีโอกาสสัมผัสใกล้ๆวันนี้จัดให้จัดเต็มให้เดินทักทายคารวะพี่น้องมาจากด้านหลังเลยมาถึงแล้วครับขอเสียงโห่ร้องดังๆต้อนรับศาสตราจารย์ดรยศชนันวงศสวัสดิ์อาจารย์เชนดังๆอีกที เพลงัสนุกลุกขึ้นเต้นก็ไม่ผิดกติกา